กำหนด 4x ลบ 3y มีค่าเท่ากับ 8 แล้ว 6y ลบ 8x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ สังเกตนะครับว่าโจทย์ข้อนี้มีสิ่งที่กำหนดแล้วก็สิ่งที่ถามมาให้แล้วนะครับผม หลังจากที่ผมเอาสิ่งที่กำหนดมาเขียนแล้วเนี่ย ผมสังเกตเห็นว่า เอ๊ะ 3 เนี่ยก็เป็น 6 ก็ได้ โดยการคูณ 2 4 เป็น 8 ก็ได้ โดยการคูณ 2 ผมก็เลยนำ2มาคูณตลอดนะครับ เขียนแบบนี้เลยนะ เอา 2 กระจายเข้าไปในวงเล็บนะครับ ตอนนี้เรามีบวก 8 แต่เรามีลบ 6 แต่โจทย์ต้องการเป็นบวก 6 กับลบ 8 อยากจะสลับกันเอาลบ 1 เข้าไปคูณครับ เขียนลบ 1 คูณตลอดแบบนี้เหมือนเดิมเลย เมื่อนำลบ 1 มาคูณ 8 ก็จะได้กลายเป็นลบ 8 นำลบ 1 มาคูณลบ 6 ก็จะกลายเป็นเลข 6 แต่อย่าลืมนะครับลบ 1 คูณ 16 กลายเป็นลบ 16 ด้วยนะ สุดท้ายขอสลับตำแหน่งกันนิดหนึ่งให้เหมือนกับโจทย์ที่ต้องการ ข้อนี้เราจะตอบลบ 16 ตอบข้อ 4 นะครับ เป็นยังไงชอบไหม อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ สาระความรู้มีมาทุกวัน